กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ สุมาอี้นะครับ บนนะครับ วิ่ง 1 ลูด 1 เลยนะครับ ลองนะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 เลยนะครับ บนนะครับ 2 ตัวนะครับ 19 18 13 49 48 43 79 78 73 นะครับ บนนะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 819 818 813 319 318 313 นะครับ สุมาอี้นะครับ ให้ 6 ตัวมานะครับ ให้หลัก 1 หลัก 9 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 7 หลัก 8 นะครับ วินนะครับ จัดไปนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ถ้าใจรักก็นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ คนตาทิพย์นะครับ ข้อมูลหลัก 10 นะครับ ให้มานะครับ 18 78 13 17 14 74 77 73 15 16 12 72 76 75 นะครับ หลัก 10 เลขท้าย 2 ตัวนะครับ 06 86 02 09 07 04 82 89 87 84 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนตาทิพย์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้มานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ รวยตัวเดียวนะครับ บนนะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 เลยนะครับ รวยตัวเดียวนะครับ บนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้มานะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกรางวัลใหญ่งวดนี้กันนะครับ1 เมษายนนี้นะครับ